และเรียนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสุมาลี Manomaiwongse เป็นบุตรสาวคนเล็กของคุณแม่ซูเกียง แซ่ตั้ง ผู้วายชนม์ ขออนุญาตนำเล่าประวัติคุณแม่ซูเกียง แซ่ตั้งดังนี้ คุณแม่ซูเกียง แซ่ตั้ง เป็นบุตรสาวคนโตของนายพวน แซ่ตั้ง และนางกิมเลี้ยง แซ่ลิ้ม เกิดที่เมืองโถเล้ง ประเทศจีน ด้วยความยากจนในสมัยนั้น ทำให้อากงต้องเดินทางจากประเทศจีนมาทำงานที่ประเทศไทย
มาช่วยยกน้ำปะ
ตั้งแต่คุณแม่ยังเล็กมาก
นี่ นี่ นี่
คุณแม่ต้องใช้ชีวิต
ตามพี่เสื้อดำไป
ที่ประเทศจีน เลี้ยงชีพด้วยการทำนา ทำสวน ทำไร่ เก็บฟืน เลี้ยงควาย เก็บเผือก เก็บหัวมัน หัวเผือกมาต้มกินแทนข้าว ส่วนอากงนั้นก็อยู่ที่ประเทศไทยต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อส่งเงินกลับมาที่ประเทศจีนตลอดระยะเวลา 17 ปี จนในที่สุดคุณแม่กับอาม่ากิมเลี้ยงก็ได้มีโอกาสนั่งเรือจากประเทศจีนมาประเทศไทย และได้กลับมาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นอาม่ากิมเลี้ยงก็ได้ให้กำเนิดน้องๆ ของคุณแม่อีกห้าท่าน โดยมีน้องสาวทั้งหมดสองท่าน น้องชายทั้งหมดสามท่าน ประวัติครอบครัว เมื่อคุณแม่อายุได้ 19 ปี ได้สมรสกับคุณพ่อซูยิว แซ่อึ้ง ซึ่งได้ถึงแก่กรรมไปเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 มีบุตรและธิดาด้วยกันทั้งหมดแปดท่าน บุตรสาวคนโตชื่อนางสิริวัลย์ อิสระกุลฤทธา อายุ 73 ปี ประกอบอาชีพค้าขาย บุตรชายคนที่สองชื่อนายพงษ์พันธ์ สิทธิสุวรรณสิงห์ ถึงแก่กรรมไปเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2540 บุตรสาวคนที่สามชื่อนางทิพวรรณ แซ่อึ้ง อายุ 68 ปี บุตรชายคนที่สี่ชื่อนายสมเกียรติ สิทธิสุวรรณสิงห์ อายุ 66 ปี ประกอบอาชีพค้าขาย บุตรสาวคนที่ห้าชื่อนางสุรีรัตน์ รัตโนดม อายุ 66 ปี ประกอบอาชีพค้าขาย บุตรสาวคนที่หกชื่อนางสุนี สิทธิสุวรรณสิงห์ อายุ 62 ปี ประกอบธุรกิจส่วนตัว ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว บุตรชายคนที่ 7 ชื่อนายสมศักดิ์สิทธิสุวรรณสิทธิ์ ถึงแก่กรรมไปเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 และบุตรสาวคนที่ 8 คนสุดท้อง คือดิฉันชื่อนางสุมาลี Manomaiwongse อายุ 56 ปี ประกอบอาชีพเป็นผู้จัดการอาวุโสแผนกบัญชีและการเงินบริษัทโคโนอิเกะเอเชียประเทศไทยจำกัด อุปนิสัยส่วนตัวของคุณแม่ คุณแม่เป็นคนที่ชอบไหว้เจ้ามากๆ ท่านจะไหว้เจ้าทุกเทศกาลไม่เคยขาด และยังไปไหว้เจ้ายังสถานที่ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกหรือตก คุณแม่จะสู้ใจขาด ขอแค่รู้ว่าจะได้ไปไหว้เจ้า กิจวัตรประจำวันของคุณแม่ ที่จะต้องทำทุกวัน แล้วก็ถือปฏิบัติทุกๆวันที่มีชีวิตอยู่ก็คือถือถังน้ำและไม้ถูพื้นไปทำความสะอาดพระพรหมที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านในตลาดพรพัฒน์ หากแกไปไม่ไหวก็จะเรียกลูกหลานให้ไปทำแทน และคุณแม่ยังทำบุญตักบาตรทุกเช้าอีกด้วย คุณแม่เป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรม และให้ทานแก่ผู้ยากไร้ ทำให้ลูกๆหลานๆได้ซึมซับความมีเมตตาเหล่านี้จากคุณแม่ และคุณแม่ยังเป็นพระประจำบ้านของพวกเราทุกคน ในทุกๆปีเมื่อครบรอบวันเกิดของคุณแม่ พวกเราจะแจกทานเป็นอาหารให้ชาวตลาดพรพัฒน์ คุณแม่จะดีใจทุกครั้งเมื่อได้เห็นคนมาขอรับอาหารจากการแจกทานของครอบครัวเรา ด้วยความปิติยินดีอย่างยิ่ง และมีความสุขจากการให้ทานในทุกๆปี วาระสุดท้ายของคุณแม่ เมื่อเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 คุณแม่ติดโควิด-19 จนกลายเป็นผู้ป่วยในห้องวิกฤต ไม่สามารถหายใจเองได้ ซึ่งโอกาสที่จะหายนั้นมีน้อยมาก แต่ด้วยคุณแม่ก็ต่อสู้และสามารถกลับมารักษาตัวต่อที่บ้านได้ พวกเราลูกหลานต่างพากันยินดีที่ได้พาคุณแม่กลับมาที่บ้าน แต่โชคไม่ดีนัก หลังจากการรักษาตัวนั้น คุณแม่ก็ไม่สามารถกลับมาเดินได้อีก แต่พวกเราทุกคนก็ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดี เพื่อให้คุณแม่ได้อยู่อย่างมีความสุข จวบจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตท่าน แต่แล้วในวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2566 คุณแม่มีอาการปวดท้องอาเจียน จึงได้นำตัวคุณแม่ส่งไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ คุณหมอแจ้งว่าคุณแม่ติดเชื้อในกระแสเลือด กระเพาะอาหารเป็นแผลมีเลือดออก น้ำท่วมปอด หัวใจเต้นผิดจังหวะ ก่อนรุ่งสางเวลาตี 3ของวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2566 คุณแม่ยังมีสติดี พูดคุยรู้เรื่องกับพี่สาวและพี่ชาย รวมถึงหลานสาวที่ไปเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาล จนรุ่งเช้าวันเดียวกัน ณ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที คุณแม่ก็ได้นอนหลับไป และจากพวกเราไปอย่างสงบ ด้วยสิริอายุ 94 ย่าง 95 ปี ถึงคุณแม่อาม่าของหลานๆและเหล่าม่าของเหลเหล ชีวิตแม่ทนลำบากมามากยิ่ง ทำทุกสิ่งทั้งทำนา ทั้งค้าขาย ทั้งเลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ดไก่ เลี้ยงวัวควาย เหนื่อยเพียงใดไม่เคยบ่นทนหมั่นเพียร ตื่นแต่ดึกฝึกให้รู้สู้ชีวิต ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้ลูกมีความหวังตั้งใจเรียน ให้ภาคเพียรให้สินทรัพย์นับอนันต์ แม่ให้ลูกทุกอย่างที่หาไว้ ส่งเสริมให้ได้มีเป็นเช่นที่ฝัน ลูกลำบากแม่ช่วยด้วยผูกพัน ต่อเติมฝันให้เป็นจริงทุกสิ่งอัน แม่จึงเป็นแบบอย่างทางชีวิต เป็นมิ่งมิตรจริงแท้ไม่แปรผัน ปกป้องลูกหลานเป็นสุขทุกคืนวัน สุดจะบรรยายครบจบพระคุณ กับเพื่อนพ้องน้องพี่มีแต่ให้ เอาใจใส่โอบเอื้อคอยเกื้อหนุน กับวัดวาศาสนาเนื้อนาบุญ คอยค้ำจุนปฏิบัติด้วยศรัทธา ต่อแต่นี้ไม่มีแม่ให้เราเห็น ทุกเช้าเย็นไม่มีแม่ให้เราหา ไม่มีแม่คอยกำกับซับน้ำตา ต้องเหว่ว้าเปล่าเปลี่ยวอยู่เดียวดาย พระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า กว้างใหญ่กว่ามหาสมุทรสุดขานไข มากมายยิ่งเกินกว่าจะบรรยาย ประทับไว้ในใจลูกหลานทุกคน ขอเดชะพระไตรรัตน์บุญญฤทธิ์ โปรดประสิทธิ์พรชัยให้กุศล ขอเทพไท้เทวัญบันดาลดล บุญกุศลเคยทำไว้โปรดให้คุณ ขอได้โปรดดลบันดาลประทานให้ คุณแม่ได้เสวยสุขเกษมสุข สู่สวรรค์อันสดใสด้วยผลบุญ อบไออุ่นด้วยใจลูกหลานผูกพัน หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้ผ่านพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้เลี้ยงดูอยู่ด้วยกันนานแสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ด้วยความรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลานเหลนและญาติๆพี่น้องทุกคน ต่อไปก็จะให้หลานได้กล่าวกลอนที่แต่งให้กับอาม่าด้วยนะคะ